สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูอิงในวิชาวิทยาการคำนวณในเรื่อง Internet and Trust Data หรือการใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้และการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลค่ะ ในชีวิตประจำวันของนักเรียน มีการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อค้นหาข้อมูลกันบ้างไหมคะ หรือว่าเล่นสื่อโซเชียลในการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆบ้างไหมคะ ถ้ามีแล้วนักเรียนใช้สื่ออะไรเอ่ยที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆคะ นักเรียนสามารถยกตัวอย่างให้ครูอิงฟังได้ไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไหนลองตอบดูสิคะ หลายๆแอปพลิเคชันที่นักเรียนพูดถึงหรือว่าการใช้โซเชียลต่างๆที่นักเรียนพูดถึงนะคะ ถูกต้องนะคะ เช่น ไลน์ Facebook หรือว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆที่สามารถเชื่อมโยง เชื่อมต่อและส่งข้อมูลให้ซึ่งกันและกันได้ค่ะ เช่น ในขณะนี้ที่นักเรียนกำลังดูคลิปครูอิงอยู่ นักเรียนกำลังเรียนออนไลน์กันอยู่ใช่ไหมคะ แบบนี้เราเรียกว่าเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการเรียนรู้ใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ แบบนี้เป็นการเรียนรู้ผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือเราเรียกง่ายๆก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์นั่นเอง โดยผ่านเครื่องมือต่างๆในการเชื่อมต่อ เช่น นักเรียนบางคนอาจจะดูผ่านโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือ iPad Tablet แล้วเวลาที่นักเรียนเข้าไปสืบค้นข้อมูล เวลาที่คุณครูสั่งการบ้านหรือว่าสั่งงานทางอินเทอร์เน็ต หรือโซเชียลต่างๆ ที่นักเรียนใช้ในการสื่อสารกับเพื่อนๆ นักเรียนใช้เกณฑ์หรือพิจารณาจากจุดใดคะว่าแหล่งข้อมูลนั้นมีความเชื่อถือมากน้อยเพียงใด นักเรียนตอบครูอิงในใจไปก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องนี้แล้ว หนึ่ง นักเรียนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตบนอุปกรณ์ที่หลากหลาย เพื่อสืบค้นและสื่อสารข้อมูลได้ สอง นักเรียนสามารถประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันในวันนี้ ครูอิงขอให้นักเรียนเตรียมสามสิ่งขึ้นมาให้พร้อมคือ ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบความรู้และใบกิจกรรมเรื่อง Internet and Trust Data ให้เรียบร้อย และอุปกรณ์การเขียนของนักเรียนค่ะ หากนักเรียนคนใดไม่สะดวกดาวน์โหลด นักเรียนสามารถเขียนใบกิจกรรมลงในสมุดหรือกระดาษของนักเรียนได้ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ครูอิงมีการ์ตูนมาให้นักเรียนรับชมก่อนเข้าบทเรียนค่ะ
โพล่า
อะไรเหรอลิปดา
ลิปดาไม่ไหวแล้วลิปดาจะเป็นลม
โอ้ยนี่ลิปดา หัดออกกำลังกายซะบ้างนะ ร่างกายจะได้แข็งแรง ไม่อ้วนเป็นหมูแบบเนี้ย แถมสุขภาพดีด้วยนะ มาเถอะ ยอมเหนื่อยหน่อย อีกนิดเดียวก็จะครบรอบแล้วเนี่ย
โอ้ยก็ลิปดาไม่ชอบออกกำลังกายนี่นา เหนื่อยก็เหนื่อย ร้อนก็ร้อน เอาของกินใส่ปากยังง่ายกว่าอีก
อย่าบ่นหน้าลิปดา มาเร็ว ใครไปถึงศาลาตรงโน้นก่อนคนนั้นชนะ
เย้ลิปดาถึงก่อน
ลิปดาต้องขี้โกงอีกตามเคยแน่ๆเลย
เออาก็หาว่าลิปดาขี้โกงชอบใส่ร้ายลิปดาตลอดเลยอะ
แล้วนี่ออกกำลังกายเสร็จแล้ว ลิปดาจะไปไหนต่อ
อ๋อลิปดาต้องไปซื้อผักให้คุณแม่ที่ตลาดน่ะ
โอเค งั้นเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวจะมืดซะก่อน
แย่แล้วโพล่า
ฮะ อะไรเหรอลิปดา
เฮ้ยลิปดาลืมไปแล้วว่าคุณแม่ให้ซื้อผักอะไรบ้างอะสิ
โอ้ยลิปดา แล้วทำไมไม่จดมาเล่า
ก็ลิปดาลืมนี่นาโหยทำยังไงดีล่ะ เอาแล้วสิเกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วลิปดาจะทำยังไงดีนะ
อ่าคิดออกแล้ว โทรศัพท์มือถือไงล่ะ ลิปดา
อ๋อจริงด้วยเราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ทางโทรศัพท์มือถือนี่นา รวดเร็วฉับไวทันใจ คุณแม่คะคุณแม่จะเอาผักอะไรบ้างคะลิปดาลืมค่ะ
อ๋อ เอาผักบุ้งผักกาดแล้วก็ใบโหระพาจ้ะ
จัดไปค่ะคุณแม่เดี๋ยวเจอกันนะคะ โพล่าโพล่าอันไหนคือผักบุ้งผักกาดแล้วก็ใบโหระพาเหรอ
โอ้ย อันนี้โพล่าก็ไม่แน่ใจ เราถามแม่ค้ากันเลยไหม
แม่ค้าจ๊ะเอาผักบุ้งผักกาดแล้วก็ใบโหระพาค่ะ
หยิบใส่ตะกร้าเลยลูก แล้วก็เอามาจ่ายตังค์ที่ป้า
อ๋อผักสามอย่างที่ว่านี้มันหน้าตาเป็นยังไงเหรอคะ
โอ้ ตรงนั้นแหละจ้ะ อยู่แถวนั้นแหละ หาดู โพล่าว่าเราโทรถามคุณแม่อีกรอบดีกว่า
ฮัลโหลผักที่คุณแม่ฝากให้ซื้อน่ะหน้าตามันเป็นยังไงเหรอคะ
เออแม่จะพูดยังไงดีล่ะ เอาแบบนี้นะ ลิปดาคุยกับแม่ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ดีไหมจ๊ะ
เฮ้ยมันคืออะไรเหรอคะ
เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารอีกช่องทางหนึ่งที่ผู้คนนิยมใช้กันมาก นอกจากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกันได้แล้ว ยังสามารถส่งรูปภาพและวิดีโอที่ต้องการได้อีกด้วย
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวแม่จะส่งรูปผักที่แม่ต้องการไปให้ทางไลน์ ลิปดาก็เปิดดูแล้วก็ซื้อตามรูปที่แม่ส่งไปเลยนะจ๊ะ
โอเคค่ะ กลับมาแล้วค่ะคุณแม่ ดีนะที่มีแอปไลน์ไม่งั้นลิปดาซื้อไม่ถูกแน่ๆเลยอะแม่ค้าเขาก็วุ่นๆไม่ว่างตอบลิปดาซะด้วย
การสื่อสารมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบ แต่ละรูปแบบก็มีเหตุผลในการเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นจดหมาย โทรศัพท์ อีเมล หรือแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น ถ้าเป็นโทรศัพท์ ผู้คนที่เลือกใช้ก็จะเป็นกรณีที่มีเรื่องด่วน เพราะสามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นทางอีเมล ก็จะเป็นกรณีที่ต้องส่งไฟล์งาน หรือไฟล์เอกสารที่มีข้อมูลมากๆ ถ้าเป็นวิดีโอคอล เราก็จะสามารถเห็นภาพเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม ที่เราต้องการจะสื่อสารด้วยได้ และยังมีบล็อกที่จัดเป็นกลุ่มข้อมูลกลุ่มหนึ่งที่นำมารวมกันไว้ เพื่อประโยชน์ในการถ่ายโอนข้อมูลอย่างรวดเร็ว หรือเราอาจจะติดต่อสื่อสารกันด้วยโปรแกรมสนทนาต่างๆ เช่น Facebook ที่สามารถสร้างพื้นที่ส่วนตัวสำหรับแนะนำตัวเอง ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนทั้งแบบข้อความ ภาพ เสียง และวิดีโอ Instagram แอปพลิเคชันถ่ายภาพ และแต่งภาพบนสมาร์ทโฟน และสามารถแชร์รูปภาพสวยๆ อวดเพื่อนๆได้ และที่แม่ใช้ไลน์ในการติดต่อสื่อสารกับลิปดา เพราะว่าสะดวกรวดเร็ว และสามารถส่งรูปภาพผักเป็นตัวอย่างให้ลิปดาไปซื้อด้วยยังไงล่ะจ๊ะ
ลักษณะการติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันโดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันกับคนอื่น เช่น ใช้นัดหมายในการประชุม การแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นในการเรียน เป็นต้น โดยการใช้อินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันนั้น สามารถใช้ช่องทางต่างๆ เช่น อีเมล เว็บไซต์ บล็อก โปรแกรมสนทนา หรือโปรแกรมสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เป็นต้น
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับวิดีโอการ์ตูนที่ครูอิงเปิดให้นักเรียนดู ลิปตากับโพล่าใช้อุปกรณ์ใดในการติดต่อสื่อสารกับคุณแม่คะ แล้วคุณแม่ของลิปดาใช้แอปพลิเคชันอะไรในการส่งรูปให้ลิปดาคะ ซึ่งแอปพลิเคชันนั้นสามารถสื่อสารได้ผ่านการโทร ข้อความ รูปภาพหรือวิดีโอ หากไม่มีอินเทอร์เน็ตก็จะไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ ไหนนักเรียนลองเล่นเกม เปิดแผ่นภาพกับครูอิง และช่วยกันตอบคำถามดูสิคะว่า เกมเปิดแผ่นภาพที่เรากำลังจะเล่นนี้ เกี่ยวข้องอย่างไร เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ตคะ ครูอิงขออนุญาตเปิดหมายเลขหนึ่ง นักเรียนดูออกไหมคะ หมายเลขสี่ ดูออกไหมเอ่ย อ่า เฉลย Facebook นะคะ ใช้ในการส่งข้อมูล อักขระ รูปภาพ หรือสามารถใช้โทรออกโทรเข้าได้ ครูอิงขอเปิดหมายเลขสาม หมายเลขสี่ ดูออกไหมคะ และขอเปิดหมายเลขหนึ่ง เฉลย Internet Explorer ใช้ในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ ผ่านทางอินเทอร์เน็ตจากหลายเว็บไซต์ สรุปกิจกรรมนี้ ในปัจจุบันมีการติดต่อสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ตหลายรูปแบบที่สามารถส่งข้อมูลข่าวสารจากผู้ส่งถึงผู้รับอีกฝั่งได้ ทั้งข้อมูลอักขระ รูปภาพ วิดีโอ หรืออื่นๆได้อีกด้วย เด็กๆทราบไหมคะว่าข้อมูลที่เราได้มาผ่านทางอินเทอร์เน็ตนั้น เราสามารถส่งต่อได้เลยไหม ทำไมเราถึงต้องประเมินความน่าเชื่อถือ ก่อนจะแชร์หรือส่งต่อให้ผู้อื่น ครูมีคำตอบให้ในคลิปวิดีโอค่ะ
บนโซเชียลแชร์ว่ายาเขียวยาสามัญประจำบ้านของไทยขับพิษโควิดได้ฟังจากคลิปเสียงของคณบดีศิริราชหืมชัวร์เหรอถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์แพทย์ภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาครับที่แชร์ว่ายาเขียวขับโควิดได้นี่จริงเหรอครับ
ไม่จริงนะครับไม่ควรแชร์นะครับในคลิปเสียงมีข้อความที่ไม่ถูกต้องเยอะมากยาเขียวไม่ได้มีผลโดยตรงต่อตัวไวรัสเลยมีแต่ช่วยบรรเทาอาการบางประการเท่านั้นเองครับ
เขาบอกให้กินวันละซองติดต่อกันห้าวันขับโควิด
คำว่าขับไวรัสเนี่ยได้มีการวิจัยแล้วโดยคนไทยนะครับข้อสรุปของงานวิจัยคือยาเขียวไม่สามารถทำลายเชื้อไวรัสที่เป็นต้นเหตุของอีสุกอีใสนะครับตอบได้ตอนนี้เลยครับว่ายาเขียวไม่ได้ทำลายไวรัสโดยตรงครับถ้าไวรัสจะไปจากร่างกายเราก็มีกรณีเดียวเท่านั้นแหละครับคือภูมิต้านทานของร่างกายเราได้สร้างขึ้นมาทันเหตุการณ์แล้วก็ขจัดสามารถสยบนะครับป้องกันการกระจายตัวของไวรัสจนหมดไปในที่สุดนะครับ
แต่สรุปแล้วที่แชร์ข้อมูลให้กินยาเขียวขับโควิดนี่เป็นยังไงครับ
คลิปเสียงที่ว่านี้จึงมีข้อความที่ผิดเกือบทั้งสิ้นเลยไม่ควรส่งต่อเลยครับและคลิปเสียงนี้ที่มีคนแชร์กันเพิ่มข้อความเข้าไปว่าเป็นคลิปเสียงของท่านคณบดีศิริราชพยาบาลก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับ
สูตรรักษาโควิดถ้าใครแชร์หรือแนะมาควรถามหาหลักฐานให้แน่ชัดก่อนเชื่อและก่อนแชร์นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ทีนี้เรามารู้จักคำว่าข้อมูลกันดีกว่า ข้อมูลคือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เราพบเจอ ซึ่งอาจจะได้จากการสังเกต จดบันทึก การสอบถาม หรือการสัมภาษณ์ เช่น ชื่อ เพศ อายุ คะแนนสอบ ซึ่งครูได้แบ่งข้อมูลออกเป็น ห้า ประเภท ตามลักษณะข้อมูล คือ หนึ่ง ข้อมูลอักขระ หมายถึงข้อมูลด้านตัวอักษร เช่น ชื่อ นามสกุล ตัวเลขที่เราไม่สามารถคำนวณได้ เช่น เบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ เป็นต้น สอง ข้อมูลภาพ หมายถึง ข้อมูลที่มีลักษณะเป็นภาพ เช่น ภาพวาด ภาพถ่าย สาม ข้อมูลด้านตัวเลข เป็นข้อมูลที่สามารถนำมาประมวลผลได้ เช่น ราคาสินค้า จำนวนเงิน สี่ ข้อมูลเสียง หมายถึง ข้อมูลที่สามารถรับรู้ได้ด้วยการได้ยิน เช่น เสียงคนพูด เสียงสัตว์ร้อง เสียงฟ้าร้อง เสียงเพลง เสียงดนตรี เป็นต้น ห้า ข้อมูลอื่นๆ ในส่วนนี้นอกเหนือจากข้อมูลทั้งสี่ประเภทที่ครูกล่าวมาข้างต้น ยังมีข้อมูลอื่นๆอีกเช่น กลิ่น รสชาติ อุณหภูมิ เป็นต้นค่ะ ลักษณะข้อมูลที่ดีมีอะไรบ้าง ถ้าเรารู้ลักษณะที่ดียังไง จึงจะนำมาประเมินข้อมูลที่เราได้รับมาว่ามีลักษณะดีหรือไม่ดี เพื่อนำมาพิจารณาความน่าเชื่อถือได้ ก่อนอื่นข้อมูลที่เราได้รับมานั้นจะต้องถูกต้องเชื่อถือได้ ข้อมูลที่ดี จะต้องมาจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ จากผู้เชี่ยวชาญ จากเว็บไซต์หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับของรัฐ ต่อมาในหัวข้อที่สอง จะต้องมีความสมบูรณ์ครบถ้วน สามารถนำข้อมูลไปใช้งานได้ ข้อมูลที่ดีจะต้องมีรายละเอียดครบถ้วนตามความต้องการของผู้ใช้ โดยต้องมีรายละเอียดรอบคอบทุกด้าน มีทั้งข้อดี ข้อเสีย ต่อมาหัวข้อที่สาม ข้อมูลที่ดีจะต้องตรงตามความต้องการของผู้ใช้ และต้องไม่ปะปนกับข้อมูลที่ผู้ใช้ไม่ต้องการ เนื่องจากจะทำให้เสียเวลาในการค้นหาและสิ้นเปลืองพื้นที่ในการเก็บข้อมูล ต่อมาหัวข้อที่สี่ มีความทันสมัย ทำให้สามารถใช้งานได้ทันที ในส่วนนี้ก็มีความสำคัญ ถ้าหากเป็นข้อมูลที่เก่าเกินไป ก็ไม่สามารถนำมาใช้งานได้ ต่อมามีความสอดคล้องกับข้อมูล คือการหาข้อมูล จากแหล่งต่างๆ หลากหลายแหล่งข้อมูล ก็ควรจะมีข้อมูลที่เป็นเรื่องเดียวกัน และเนื้อหาสอดคล้องกัน สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้ เราต้องหาข้อมูลจากหลายๆแหล่ง เพื่อมาเปรียบเทียบกัน ประโยชน์ของข้อมูล ด้านการตัดสินใจหรือแก้ไขปัญหา การทราบข้อมูลต่างๆทำให้เราตัดสินใจหรือแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม เช่น การเลือกเส้นทางในการเดินทางที่สั้นที่สุดและประหยัดเวลาที่สุด การเลือกซื้อสินค้าที่มีราคาถูกและดี สอง ด้านการติดต่อสื่อสาร เมื่ออยู่ในสังคมการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นด้วยวิธีต่างๆ จะทำให้ผู้อื่นเข้าใจในเรื่องต่างๆตรงกัน การสื่อสารข้อมูลต่างๆ เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลเช่นกัน เช่น ข้อมูลเสียง ข้อมูลภาพ ข้อมูลอักขระ ซึ่งข้อมูลต่างๆ จะทำให้ผู้ส่งสารและผู้รับสารเข้าใจตรงกัน ด้านการเรียนหรือการทำงาน เราสามารถนำมาพัฒนาตนเอง ให้สามารถเรียนหนังสือหรือทำงานต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อมูลต่างๆ จะทำให้เรามีความรอบรู้ และสามารถเรียนหนังสือหรือทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการพัฒนาชุมชนและสังคม เช่นเด็กในชุมชนชอบเล่นกีฬาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เกิดจากการสร้างลานกีฬาเป็นต้น จากกิจกรรมสรุปว่า ในปัจจุบันมีการใช้อินเทอร์เน็ตในการหาข้อมูลติดต่อสื่อสาร และทำงานร่วมกัน ควรจะต้องศึกษาข้อมูลข้อเท็จจริง ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ ที่ผู้ศึกษาจะต้องการค้นหา เพื่อให้เกิดความสอดคล้องกับข้อมูลที่ต้องการ ข้อมูลนั้นจะต้องมีความทันสมัยและข้อมูลไม่เก่าเกินไป ผู้ค้นหาควรพิจารณา จากแหล่งที่มาเว็บไซต์ต่างๆ ที่ใช้ในการค้นหาข้อมูล เพื่อสรุปและตัดสินใจในการนำข้อมูลไปใช้ ให้นักเรียนอ่านใบความรู้ และลงมือทำใบกิจกรรมที่นักเรียนได้ดาวน์โหลดเอาไว้เมื่อตอนต้นคลิป หรือนักเรียนสามารถทำใส่กระดาษ เอ สี่ ได้ค่ะ หากไม่สะดวกดาวน์โหลด นักเรียนคนใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อค้นหาความรู้ และการประเมินความน่าเชื่อถือ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ และนักเรียนอย่าลืมทำใบกิจกรรมให้เสร็จเรียบร้อย แล้วถ่ายรูปการบ้านที่เสร็จแล้ว ส่งมาในไฟล์ที่มีแพลตฟอร์ม อยู่ปุ่มส่งการบ้าน สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ